สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ แปด มีนาคมกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ ผู้ชมครับวิกฤตความปลอดภัยทางอาหารจากซูดานเรดได้ขยายเป็นวงกว้างครับ วันนี้สำนักงานอาหารและยาไต้หวันได้ประกาศพบพริกป่นปนเปื้อนซูดานเรดเกินมาตรฐานเพิ่ม สี่ รายการ ปัจจุบันได้มีการประกาศระงับการใช้เครื่องเทศบางชนิดในอาหารกลางวันของโรงเรียนเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับสำนักงานอาหารและยาไต้หวันเปิดเผยว่าในอนาคตครับหากมีการตรวจพบผลิตภัณฑ์อาหารปนเปื้อนซูดานเรดเกินมาตรฐานที่ด่านศุลกากร ผลิตภัณฑ์อาหารทุกชนิดที่นำเข้าจากประเทศนั้นๆจะต้องผ่านการสุ่มตรวจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
วิกฤตความปลอดภัยทางอาหารจากซูดานเรดได้แพร่กระจายไปทั่วไต้หวัน และตอนนี้ได้แพร่กระจายไปสู่อาหารกลางวันในโรงเรียนด้วย จำเป็นต้องระงับการใช้เครื่องเทศเช่นพริกป่น ผงพริกไทย และผงกะหรี่ ในปัจจุบันทางเลือกเดียวที่เหลือคือการใช้พริกไทยเม็ดแทน กลุ่มผู้ประกอบการอาหารเปิดเผยว่ากังวลว่าหากวิกฤตซูดานเรดยังคงขยายวงกว้างออกไป เครื่องเทศต้องห้ามจะถูกพบมากขึ้นอีกในอนาคต สำนักงานอาหารและยาไต้หวันประกาศในวันนี้ว่าผลการสุ่มตัวอย่างซูดานเรดพบว่ามีไม่ผ่านคุณสมบัติอีกสี่ล็อต เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเป่าซินที่มีวันหมดอายุใน สาม ช่วงคือ วันที่ สี่ ตุลาคม และวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามลำดับ นอกจากนี้กองสาธารณสุขนครไถหนานยังพบว่าพริกป่นอีกหนึ่งล็อตจากบริษัทเกตอากาศเอ็นเตอร์ไพรส์ก็ไม่ผ่านมาตรฐานเช่นกัน นายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินกล่าวว่าวิกฤตซูดานเรดเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ จะตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายในปลายเดือนนี้ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขจะติดตามหาสาเหตุและเริ่มให้ผู้ประกอบการตรวจสอบเอง รวมถึงจะทบทวนกลไกการสุ่มตรวจที่ด่านพรมแดนด้วย
คุณผู้ชมครับการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานระหว่างไต้หวันและอินเดียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อให้เกิดกระแสต่อต้านจากกลุ่มพันธมิตรแรงงานรวมถึงแรงงานจากฟิลิปปินส์และ Indonesia ในไต้หวันวันนี้นะครับกลุ่มแรงงานดังกล่าวได้รวมตัวกันประท้วงหน้าสภานิติบัญญัติเพื่อเรียกร้องให้สภานิติบัญญัติเป็นหน่วยงานพิจารณาการนำเข้าแรงงานอินเดียและให้นำเข้าแรงงานต่างชาติโดยระบบการจัดส่งแบบรัฐต่อรัฐเพื่อป้องกันการขูดรีดจากนายหน้าจัดหางาน
ตะโกนสโลแกนดังๆเรียกร้องให้สภานิติบัญญัติทบทวน เอ็ม โอ ยู การนำเข้าแรงงานระหว่างไต้หวันกับอินเดีย และการนำเข้าแรงงานต่างชาติโดยระบบการจัดส่งแบบรัฐต่อรัฐ ไต้หวันกับอินเดียเพิ่งเสร็จสิ้นการลงนาม เอ็ม โอ ยู เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งต้องเสนอต่อสภาบริหารเพื่อพิจารณาอนุมัติภายใน สามสิบ วัน จากนั้นส่งต่อให้สภานิติบัญญัติอนุมัติจึงจะมีผล อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา กลุ่มแรงงานและองค์กรภาคประชาสังคมจำนวนมาก รวมตัวกันประท้วงหน้าสภานิติบัญญัติเพื่อยื่นข้อเรียกร้อง โดยมองว่าการนำเข้าแรงงานอินเดียจะส่งผลกระทบต่อแรงงานไต้หวันและแรงงานจากประเทศอื่นๆ รวมถึงสังคมไต้หวันด้วย ควรได้รับการตรวจสอบจากสภานิติบัญญัติเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่โปร่งใส
谈的事情换成是跨跨国劳动力引进的时候，换成被影响的对象是劳工的时候，就变成查照。为什么可以这样？
แรงงานต่างชาติในไต้หวันรวมทั้งฟิลิปปินส์ Indonesia และประเทศอื่นๆ ยังได้ออกมาแสดงการสนับสนุนระบบการจัดส่งแบบรัฐต่อรัฐ พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลไต้หวันให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนของแรงงานต่างชาติ และหยุดให้บริษัทจัดหางานเก็บค่าซื้อตำแหน่งงาน ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก
The rights of migrant workers, the rule of introdu- introducing migrant workers should no longer entrust the private agencies. Instead, a fair public employment service system should be established by the government involved.
กระทรวงแรงงานตอบว่าในอนาคตจะมีการประชุมกับฝ่ายอินเดีย ซึ่งประเด็นที่จะนำมาหารือประกอบด้วย จำนวนคน ประเภทอุตสาหกรรม รวมถึงวิธีการจ้างตรงและอื่นๆ
คุณผู้ชมครับ เนื่องจากระบบหักแต้มใบขับขี่ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา ก่อให้เกิดกระแสต่อต้านจากโชเฟอร์อาชีพเป็นอย่างมาก ดังนั้นครับเมื่อวานนี้สภาบริหารจึงได้ผ่านร่างแก้ไขกฎจราจร โดยจะยกเลิกการรับแจ้งจากประชาชน ในการละเมิดกฎหมายที่มีโทษสถานเบาที่ค่าปรับไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญไต้หวัน เมื่อวานนี้สภาบริหารผ่านร่างแก้ไขกฎจราจรใหม่ โดยการกระทำผิดกฎจราจรที่มีโทษสถานเบา มีค่าปรับไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญไต้หวัน จะไม่รับแจ้งจากประชาชนอีกต่อไป ซึ่งประกอบด้วย สิบ รายการ อาทิการขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อก การใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับขี่ สูบบุหรี่ขณะขับรถโดยมีผู้โดยสาร ตลอดจนการจอดรถชั่วคราวบนสะพานในอุโมงค์บนทางม้าลาย และเลนที่รถวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นต้นกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าแม้ร่างแก้ไขกฎหมายใหม่จะยกเลิกการรับแจ้งจากประชาชน แต่จะไม่มีการผ่อนปรนโทษอย่างแน่นอน ด้านกลุ่มพันธมิตรเพื่อสิทธิบนท้องถนน ขู่ประท้วงตั้งแต่ภาคเหนือจรดใต้ เนื่องจากไม่พอใจในข้อกฎหมายดังกล่าว คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในไต้หวันกำลังอยู่ในช่วงการระบาดสูงสุด ด้วยเหตุนี้นะครับ เทศบาลนครไถจง จึงได้เปิดตัวสถานีฉีดวัคซีนเร่งด่วนรวมกว่า สี่สิบหก สถานี ซึ่งจะให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี แก่ประชาชน สถานีฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ต่างหนาแน่นไปด้วยผู้คน ไม่เว้นแม้กระทั่งบริเวณที่รอคิวด้านนอก ผู้สูงอายุรายหนึ่งเปิดเผยว่า เมื่อทราบข่าวการกลับมาของสถานีฉีดวัคซีนแบบเร่งด่วน จึงรีบมารอคิวรับบริการ หวังว่าจะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย เนื่องจากปัจจุบันไต้หวันอยู่ในช่วงการระบาดสูงสุด เทศบาลนครไถจงจึงได้มีการจัดสถานีฉีดวัคซีนใน ยี่สิบเก้า เขต รวม สี่สิบหก สถานี ให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมแพทย์เปิดเผยว่าหลังช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ครองสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมด จึงขอเตือนประชาชนเร่งรับวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คุณผู้ชมครับหลังสถานการณ์โรคระบาดคลี่คลายวัยรุ่นชาวจีนจำนวนไม่น้อยหลีกหนีความวุ่นวายในสังคมมาใช้ชีวิตหรือท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเหตุนี้นะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมาร้านหนังสือแห่งหนึ่งในไต้หวันจึงได้เปิดสาขาในเชียงใหม่ขึ้นเปิดโอกาสให้ชาวจีนได้มีโอกาสอ่านหนังสือจากสำนักพิมพ์ในไต้หวันและฮ่องกงมากยิ่งขึ้น
เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองหลวงอย่างกรุงเทพแล้ว เมืองทางภาคเหนืออย่างเชียงใหม่ของประเทศไทยมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากกว่า หลังโควิด สิบเก้า นอกจากการกลับมาของนักท่องเที่ยวจากยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้แล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากเดินทางมายังเชียงใหม่อีกด้วย ร้านค้าในเชียงใหม่ก็ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มลูกค้าเช่นกัน ร้านหนังสือเฟยตี้ซึ่งเปิดที่ซีเหมินติงเมื่อไม่กี่ปีก่อน เน้นจำหน่ายหนังสือเกี่ยวกับสังคมและมนุษยศาสตร์ ได้มาเปิดที่เชียงใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว และกลายเป็นร้านหนังสือแห่งแรกในเชียงใหม่ที่มีการจำหน่ายหนังสือภาษาจีนโดยเฉพาะ
最大的原因就是这边华人真的很多了。呃，我自己是大概感觉到，从去年就是中国的那个疫情封控放开开始，其实有非常多非常多的中国人搬到清迈来生活。
นอกจากหนังสือจากฮ่องกงและไต้หวันแล้ว ร้านหนังสือเฟยตี้ยังแนะนำนิตยสารอิสระจากประเทศจีนอีกมากมายให้ผู้คนได้อ่านและซื้อ ร้านหนังสือเฟยตี้ยังร่วมมือกับกาแฟภูเขาของไทย และแบรนด์ผ้าทอมือของชนกลุ่มน้อย ทำให้ร้านหนังสือมีบรรยากาศที่อบอุ่น นอกจากจะขายหนังสือในตอนกลางวันแล้ว ร้านหนังสือเฟยตี้ยังจัดเสวนาในหัวข้อต่างๆเป็นประจำในตอนเย็น ทำให้ร้านหนังสือก้าวไปสู่การเป็นพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนสำหรับชุมชนชาวจีนในเชียงใหม่ ที่ทุกคนสามารถคุยได้อย่างอิสระและสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้
就是我知道来这里就会有讲华语的朋友在。
หลังจากล็อกดาวน์มาเป็นเวลานาน ข้อจำกัดด้านเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการตีพิมพ์ในจีนนับวันยิ่งมีความเข้มงวดมากขึ้น ชาวจีนจำนวนมากเดินทางมาเชียงใหม่เพื่อท่องเที่ยว นอกจากจะได้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานแล้ว ยังหวังว่าจะปลดปล่อยทางด้านจิตวิญญาณและความคิดอีกด้วย
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ